เรามาดูนะครับสำหรับกิจกรรมปีใหม่แล้วเนี่ยในฐานะที่ดูแลผู้ประกอบการรวมทั้งตัวผู้ประกอบการเองที่จะจัดกิจกรรมต่างๆเนี่ยได้มีการมองในมุมภาษีว่าอย่างไรบ้างไม่ว่าจะเป็นภาษีบุคคลธรรมดาภาษีมูลค่าเพิ่มภาษีนิติบุคคลนะครับรวมถึงภาษีหักหน้าที่จ่าย วันนี้เรามาดูนะครับว่าภาษีกับกิจกรรมปีใหม่เนี่ย เอาง่ายๆเลยครับเรื่องแรกเลยเนี่ยก็คือเรื่องของขวัญปีใหม่มันก็มีหลายประเด็นว่าของขวัญเนี่ยมันจะเป็นค่ารับรองนะครับหรือจะเป็นรายจ่ายหรือจะเป็นรายจ่ายต้องห้ามถ้าเกิดเราซื้อให้ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าธนาคารหรือที่เกี่ยวข้องกับบริษัทเราที่เราทำกิจกรรมกันอยู่เนี่ยรวมทั้งเจ้าหนี้ด้วยนะครับไอ้กระเช้าที่ซื้อให้สมมุติว่าเราจะต้องซื้อกระเช้าไปให้ในมุมนี้ก็จะถือว่าเป็นค่ารับรองค่ารับรองก็ถือเป็นรายจ่ายได้อยู่แล้วแต่ว่าเขาบอกว่าค่ารับรองที่เป็นกระเช้าเป็นของขวัญเนี่ยมันจะต้องไม่เกิน 2,000 บาทต่อครั้งต่อคราวเราจะซื้อของขวัญหรือซื้อกระเช้าไปให้เนี่ยก็ต้องดูมูลค่าด้วยแต่กฎหมายไม่ได้ห้ามนะว่าอย่าเกิน 2,000 คือคุณจะซื้อเท่าไหร่ก็ไม่ว่ากันนะครับแต่กฎหมายบอกว่าให้ถือเป็นรายจ่ายค่ารับรองได้เพียง 2,000 บาทนะครับฉะนั้นมูลค่า 2,000 ถ้าเราซื้อให้ลูกค้าระดับ VIP หรือเจ้าหนี้รายใหญ่ๆเนี่ยบางครั้งเนี่ยรู้สึกว่ามันน้อยไปถ้าเกิดว่าซื้อมากกว่า 2,000 กฎหมายยอมให้ถือเป็นรายจ่ายได้เพียง 2,000 ทีนี้เรามาดูว่ากรณีที่ซื้อกระเช้าให้ที่บอกว่าไม่เกิน 2,000 เนี่ยและเป็นค่ารับรองเนี่ยซื้อให้ใครได้บ้างก็ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าอย่างที่ยกตัวอย่างคู่ค้าของเราไม่ว่าจะเป็นเจ้าหนี้หรือเป็นลูกหนี้หรือแม้แต่สถาบันการเงินที่เราเกี่ยวข้องเหล่านี้เราล้วนแต่สามารถซื้อของขวัญให้ได้ทั้งนั้นเลยกระเช้าให้ได้ทั้งนั้นเลยสมมุติว่านะครับบริษัทผมเนี่ยซื้อกระเช้าไปให้ลูกค้าจำนวน 5,000 บาทนะครับเวลาไปซื้อก็จะมีภาษีมูลค่าเพิ่มตามมาด้วย350รวมแล้วผมก็จ่ายเงินไป 5,350 เนี่ยถามว่าเป็นรายจ่ายได้เท่าไหร่จะเป็นรายจ่ายได้เพียง 2,000 บาทส่วนอีก 3,350 เนี่ยจะเป็นรายจ่ายต้องห้ามนะเราก็ต้องลงบัญชีให้เป็นก็เดบิตค่ารับรอง 2,000 เดบิตค่าจ่ายต้องห้าม 3,350 เครดิตเงินสดหรือธนาคารที่เราจ่ายเงินซื้อไปนั่นก็คือการบันทึกบัญชีแล้วก็การที่เราสามารถเอาเงินบริษัทเนี่ยไปใช้จ่ายได้นะครับนั้นในมุมของภาษีนิติบุคคลเนี่ยก็สามารถถือเป็นรายจ่ายได้แต่เป็นรายจ่ายค่ารับรองถามต่อว่าอ้าวแล้วภาษีมูลค่าเพิ่มล่ะเมื่อกี้เราบอกว่าต้องจ่ายไป350เนี่ยสามารถนำไปเครดิตภาษีขายได้ไหมภาษีซื้อที่เกิดจากค่ารับรองเนี่ยกฎหมายก็พูดไว้ชัดเจนว่าห้ามนำไปเครดิตภาษีขายหรือเป็นภาษีซื้อที่ห้ามนำไปเครดิตแต่ให้ถือเป็นรายจ่ายได้ฉะนั้นไอ้350ก็ถือรวมเป็นค่าใช้จ่ายได้ทั้งก้อนเพียงแต่เมื่อกี้เราบอกว่า 5,350 เนี่ยเป็นรายจ่ายได้เพียง 2,000 อีก 3,350 เป็นรายจ่ายต้องห้ามแต่ถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนใหม่ซื้อของแค่ 1,000 บาทแล้วมีภาษีมูลค่าเพิ่ม70 บาทเราก็สามารถลงเป็นรายจ่ายได้ทั้ง 1,070 เลยเพราะมันไม่เกิน 2,000 70 บาทก็เป็นภาษีซื้อต้องห้ามแต่ให้ถือไปเป็นรายจ่ายได้นั่นเองฉะนั้นชัดเจนนะว่าถ้าเราจ่ายไป 5,000 บวกภาษีซื้ออีก350เอามาเป็นภาษีซื้อเอาไปเครดิตไม่ได้เลยนะครับให้ถือเป็นรายจ่ายทั้งก้อนแต่มันมีเงื่อนไขว่า ให้ถือได้เป็นรายจ่ายเพียงแค่ 2,000 บาทต่อครั้งต่อคราว หลายคนก็สงสัยว่าอาจารย์แล้วไอ้ภาษีมูลค่าเพิ่มอ่ะเราให้เป็นค่ารับรองก็จริงอยู่ และเวลาให้เนี่ยถือเป็นการขายไหมในระบบภาษีมูลค่าเพิ่ม เพราะคำว่าขายในระบบภาษีมูลค่าเพิ่มนี่คือการจำหน่ายจ่ายโอนให้ยกให้ก็คือออกจากบริษัทเราไปถือเป็นการขายทันที เพียงแต่ว่าประกาศแวตฉบับที่ 40 ของอธิบดีกรมสรรพากรเนี่ยก็มีการยกเว้นไว้ให้ว่าถ้าเป็นสิ่งของที่ให้กันตามธรรมเนียมประเพณีเนี่ยและมูลค่าไม่เกินสมควรเนี่ยก็ไม่ต้องถือเป็นยอดขายหรือไม่ต้องนำส่งภาษีขายนั่นเอง ฉะนั้นถ้าเราซื้อกระเช้าของขวัญให้ลูกค้าเนี่ยสมมุติอย่างตัวอย่างที่ยกไปเนี่ย 5,350 จ่ายเงินไปเนี่ยเราก็ถือเป็นรายจ่ายได้เพียง 2,000 อีก 3,350 ถือเป็นรายจ่ายต้องห้าม ส่วนภาษีขายก็ไม่เสียเพราะได้รับยกเว้น เรื่องของการที่จะเป็นค่ารับรองได้เนี่ยก็จะมีเงื่อนไขเหมือนกันว่าค่ารับรองนั้นเนี่ยจะต้องเป็นไปตามธรรมเนียมประเพณีทางการค้าปีใหม่นี่ก็ถือเป็นธรรมเนียมประเพณีธุรกิจอยู่แล้ว หรือว่าต้องไม่ใช่ลูกจ้างนะครับถ้าเป็นอาหารเป็นเครื่องดื่มก็ถือเป็นค่ารับรองได้ แล้วก็ไม่เกิน 2,000 ต่อครั้งต่อคราวอาจารย์แล้วถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ซื้อกระเช้าล่ะแต่เราพาลูกค้าเนี่ยไปเลี้ยงมูลค่า 5,000 มี VAT อีก 350 ก็เป็น 5,350 ถามว่าถ้าเราเลี้ยงอาหารเนี่ยถือเป็นค่ารับรองได้ 2,000 หรือเปล่าอันนี้ไม่ใช่เลยนะครับถ้าเป็นการเลี้ยงอาหารสามารถลงเป็นรายจ่ายได้ทั้งจำนวนเลยรายจ่ายค่ารับรองได้ทั้ง 5,350 เลยเฉพาะกรณีซื้อของให้เท่านั้นเองหลักฐานต่อมาก็คือหลักฐานการจ่ายนะครับหลักฐานที่ผู้มีอำนาจเนี่ยอนุมัติจ่ายก็จะถือเป็นหลักฐานที่สามารถลงเป็นรายจ่ายค่ารับรองได้และที่สำคัญก็คือต้องพิจารณาด้วยว่าจะต้องไม่เกิน 3% ของรายได้ยอดขายหรือทุนเช่นเรามีทุนอยู่เราจดทะเบียนทุนไว้1ล้านบาท 3% ของ1ล้านก็คือ 30,000 ฉะนั้นในบริษัทเราก็มีค่ารับรองได้ไม่เกิน 30,000 แต่ถ้าเรามียอดขายอยู่5ล้านมีทุนอยู่1ล้านเราก็เทียบยอดขายที่มากกว่านะครับยอดขายก็คือยอดขาย5ล้านก็ 3% ของ5ล้านก็ 150,000 ก็เป็นรายจ่ายได้ 150,000 นะทุนหรือยอดขายแล้วแต่อย่างใดจะมากกว่าแต่จะมีทริคอยู่นิดนึงว่าไอ้ยอดขายเนี่ยจะต้องหักจากรายได้ที่ได้รับยกเว้นด้วยนะเช่นเรามียอดขายอยู่5ล้านแต่มีรายได้ที่ยกเว้นอยู่1ล้านก็จะเอาหักได้เพียงแค่ 3% ของ4ล้านนั่นก็พูดถึงประเด็นแรกนะครับในเรื่องของกระเช้าของขวัญที่ให้ลูกค้าอีกกรณีหนึ่งนะครับอาจารย์แล้วถ้าเกิดเราไม่อยากเป็นค่ารับรองล่ะเราจะเอาภาษีซื้อมาใช้ได้ไหมก็ต้องดูเงื่อนไขนะครับว่าเช่นถ้าเราเอากระเช้าไปให้ลูกค้าเนี่ยแต่เราอยากจะวางแผนภาษีให้เป็นกิจกรรมส่งเสริมการขายเรารู้แล้วว่าแต่ละปีแต่ละปีเนี่ยเราจะให้กระเช้าลูกค้าเนี่ยทุกปีอยู่แล้วเราก็จะต้องมีการวางแผนภาษีตั้งแต่ต้นทางสิ้นปีมันต้องมีธรรมเนียมนี้อยู่แล้วแล้วก็โดยมากเราก็กระเช้านึงก็ไม่ต่ำกว่า 5,000 ไม่ต่ำกว่า 3,000 ก็แล้วแต่มูลค่าสินค้าที่ลูกค้าเนี่ยซื้อจากเราไปถ้าเรามีนโยบายแบบนี้เนี่ยจากค่ารับรองเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนเลยก็จะพลิกกลายเป็นเรื่องของการส่งเสริมการขายยกตัวอย่างเมื่อกี้นี้นะครับว่า เราซื้อกระเช้ามา 5,000 บาท ภาษีซื้อ 350 ถ้าเราเปลี่ยนจากค่ารับรองให้เป็นการส่งเสริมการขายเนี่ยเราก็แค่เขียนเงื่อนไขในแผนธุรกิจของกิจการนโยบายของกิจการว่าทุกสิ้นปีเนี่ยถ้าลูกค้าซื้อสินค้าเรามูลค่าตั้งแต่1ล้านบาทขึ้นไปเนี่ยเราจะมีกระเช้าของขวัญให้สิ้นปีนะไม่น้อยกว่า 5,000 บาทฉะนั้นถ้าเกิดเราซื้อกระเช้าให้ตามเงื่อนไขเนี่ยลูกค้านะครับซื้อสินค้าเราไปเนี่ย1ล้านบาทเราก็ว่างั้นเดี๋ยวเราเอากระเช้าให้ 5,000 บาทก็ซื้อมา 5,000 บวก VAT ด้วยเวลาเอาไปให้ปีใหม่เนี่ยกระเช้านี้จะกลายเป็นเรื่องส่งเสริมการขาย 5,000 บาทเนี่ยถือเป็นค่าส่งเสริมการขายส่วน350ที่ซื้อมาเป็นภาษีซื้อเนี่ยก็สามารถนำไปเครดิตภาษีขายได้เราจ่ายเงินไป 5,350 เนี่ยเป็นรายจ่ายส่งเสริมการขาย 5,000 ทั้งจำนวนแล้วก็เป็นภาษีซื้ออีก350 บาทเช่นเดียวกันนะครับเมื่อเรานำกระเช้าไปให้เนี่ยมุมหนึ่งเราก็ต้องนำส่งภาษีขายด้วยนะเพราะมันเป็นส่งเสริมการขายฉะนั้นเมื่อเรากระเช้าไปให้เราก็ต้องนำส่งภาษีขายต่อสรรพากร350เช่นกันฉะนั้นซื้อกับขายหักกันก็จะเป็นศูนย์แต่รายจ่ายเราลงได้เต็มเลย 5,000 บาททีนี้ปัญหาคือหลายคนบอกว่าอาจารย์หนูก็เอาไปให้เขาแล้วหนูก็ไม่ได้เรียกเก็บเขาหรอกซื้อมา 5,350 เนี่ยฉะนั้นถ้าเราไม่เรียกเก็บเราต้องนำส่งภาษีขายเองฉะนั้นถ้านำส่งภาษีขายเองก็นำยื่นภาษีขายภาษีขายที่นำยื่นเนี่ยถือเป็นรายจ่ายต้องห้ามแต่ภาษีซื้อยังใช้ได้เหมือนเดิมนะมุมนี้ก็ต้องระวังให้ดีหลายคนบอกว่าซื้อแล้วก็ไม่ได้ไปเก็บลูกค้าหรอกนะใช้กระเช้าให้คุณกอคุณต้องจ่ายเงินผมมา350นะผมคงเป็นไปไม่ได้ถูกไหมครับนะฉะนั้นเราก็อาจจะต้องนำส่งภาษีขายเองเมื่อนำส่งภาษีขายเองเราก็ไม่ต้องออกใบกำกับภาษีนั้นประเด็นที่2เนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าเราวางแผนให้ดีเราก็จะทำให้เป็นเรื่องของการส่งเสริมการขายทีนี้เมื่อเราส่งเสริมการขายไปให้ลูกค้าเนี่ยที่มูลค่าเกิน 1,000 บาทเนี่ยก็มีภาษีอีกตัวตามมาแล้วก็คือภาษีหักหน้าที่จ่ายถ้าเราขายให้กับลูกค้าเราแล้วนายกเนี่ยซื้อสินค้าไปแต่เอาไปใช้เองเป็นผู้บริโภคคนสุดท้ายเช่นนายกเนี่ยเป็นผู้รับเหมาก่อสร้างซื้ออิฐหินปูนทรายเราปีนึงเกิน1ล้านบาทแต่เขาเอาไปก่อสร้างบ้านเขานะหรือไปก่อสร้างบ้านขายเนี่ยแสดงว่าเขาซื้อวัสดุก่อสร้างแล้วไปใช้คนสุดท้ายกรณีแบบนี้แม้จะจ่ายเป็นส่งเสริมการขายก็ไม่ต้องหัก 3% แต่ถ้านายขอล่ะนายขอก็เป็นร้านวัสดุก่อสร้างซื้อสินค้าเราไปแล้วเอาไปขายต่อถ้าเรามอบกระเช้าให้ 5,000 เราต้องหักไว้ 3% และนำส่งภาษีหักหน้าที่จ่ายด้วยฉะนั้นก็ต้องดูให้ละเอียดนะครับว่าหัก 3% เนี่ยต้องดูว่าเขาเนี่ยเป็นผู้บริโภคคนสุดท้ายไหมหลายคนสงสัยว่าอาจารย์เมื่อกี้อาจารย์บอกว่านายกเนี่ยเขาก็ซื้อไปเขาก็ไปสร้างบ้านขายเขาก็ไม่ได้ใช้บ้านของเขาเองทำไมถือเป็นผู้บริโภคคนสุดท้ายก็เพราะว่าเวลาเขาซื้ออิฐหินปูนทรายเนี่ยเขาไปแปรรูปให้เป็นตัวอาคารเป็นตึกก่อนแสดงเขาใช้แล้วแต่นายขอเนี่ยซื้ออิฐหินปูนทรายก็ไปขายเป็นอิฐหินปูนทรายนะครับฉะนั้นแตกต่างกันตรงนี้ต้องดูให้ดีเหมือนกันนะครับสำหรับอีกกรณีหนึ่งนะครับว่าถือกระเช้าไปเหมือนกันแต่ไปให้ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่หน่วยงานราชการต่างๆที่ให้ความสะดวกอำนวยความสะดวกให้กับเราถึงสิ้นปีเนี่ยเราก็จะมีของขวัญไปให้นะครับเป็นสินน้ำใจกรณีแบบนี้กระเช้า 5,000 บาทที่ซื้อไป ภาษีมูลค่าเพิ่ม350ที่เกิดขึ้นเนี่ยจะถือเป็นรายจ่ายต้องห้ามทั้งจำนวนมาภาษีซื้อก็ใช้ไม่ได้รายจ่ายก็ใช้ไม่ได้ก็รวมแล้วทั้งหมดที่จ่ายไป 5,350 เนี่ยถือเป็นรายจ่ายต้องห้ามทั้งจำนวนถามว่าอาจารย์แล้วทำไมต้องลงก็เพราะเราเอาเงินบริษัทไปซื้อไงก็ต้องลงไปนะครับก็ลงไปตามข้อเท็จจริงนะก็ไม่ต้องกังวลอะไรเพียงแต่ว่าลงให้มันถูกต้องนะครับไม่ต้องถูกบวกกลับเราก็บวกกลับของเราเองอยู่แล้วนั่นก็คือเรื่องของกระเช้าของขวัญแต่สิ่งหนึ่งที่ตามมาในเรื่องของปีใหม่นอกจากจะซื้อให้ลูกค้าแล้วเนี่ยในออฟฟิศเราเองเราก็ต้องดูแลกันเป็นขวัญกำลังใจเป็นกิจกรรมให้กับลูกน้องนะครับถามว่าเวลาไปทานข้าวกันที่ร้านอาหารพาน้องๆไปทานข้าวเนี่ยพาพนักงานไปทานข้าวเนี่ยบิลค่าอาหารออกมา 5,000 มี VAT อีก 350 กรณีแบบนี้หลายคนบอกว่าลงเป็นค่ารับรองซึ่งผิดเลยนะเพราะว่าค่ารับรองเนี่ยเขาห้ามรับรองลูกจ้างแล้วเราไปเลี้ยงลูกน้องเราเนี่ยถือเป็นสวัสดิการเพียงแต่ว่าแล้วเจ้าหน้าที่เขาจะรู้ได้ยังไงคุณไปเลี้ยงตามอำเภอใจไหมโดยเสน่หาไหมเรื่องเหล่านี้เราก็เขียนเป็นสวัสดิการพนักงานไว้เป็นระเบียบของบริษัทไว้ซึ่งก็ไม่ยากซึ่งหลายบริษัทเดี๋ยวนี้ก็มีการเลี้ยงพนักงานอยู่แล้วบางคนไปต่างจังหวัดด้วยซ้ำไม่ว่าจะเป็นค่าอาหารค่าที่พักลงเป็นรายจ่ายสวัสดิการได้หมดเลยทำกิจกรรมให้ดีๆบางคนวางแผนไปถึงทำเป็นเรื่องอบรมสัมมนาลงรายจ่ายได้อีก2เท่าต่างหากเรื่องรายจ่ายก็ถือเป็นรายจ่ายถ้าภาษีซื้อที่เกิดขึ้นก็นำไปเครดิตภาษีขายได้จัดปีใหม่ทั้งทีเลี้ยงอย่างเดียวรู้สึกว่ามันจะไม่คึกคักผู้ประกอบการบางรายเจ้านายหลายคนก็ซื้อโทรทัศน์ ทีวีตู้เย็นนะโทรศัพท์มือถือทองคำบ้างเพื่อไปจับของขวัญรางวัลพิเศษให้กับพนักงานถามว่าไอ้รางวัลพิเศษเหล่านี้เนี่ยถ้าบริษัทได้ซื้อมาเนี่ยภาษีซื้อก็สามารถนำไปเครดิตภาษีขายได้เช่นกันเช่นเราซื้อทีวีเครื่องหนึ่ง 5,000 บาทมีภาษีซื้อ350ทีวีก็สามารถที่จะถือเป็นรายจ่ายเกี่ยวกับเรื่องของสวัสดิการพนักงานได้ภาษี350ก็ถือเป็นภาษีซื้อได้พนักงานที่จับรางวัลได้ไปพนักงานเองก็ต้องนำ 5,000 บาทเนี่ยไปถือเป็นเงินได้พนักงานเพราะถือว่าเป็นเงินได้ประเภท40วงเล็บ1เพราะคนที่มาร่วมงานล้วนแล้วแต่เป็นพนักงานคนนอกก็ไม่มีสิทธิ์อยู่แล้วรางวัลที่ได้ก็ต้องถือรวมเป็นประโยชน์เพิ่มพนักงานนะครับเป็นเงินได้40วงเล็บ1ก็ต้องเอาไปรวมคำนวณเพื่อเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาฝั่งบุคคลธรรมดาก็ต้องเสียภาษีฝั่งบริษัทเมื่อกี้บอกแล้วนะว่าภาษีซื้อสามารถเครดิตได้ค่าใช้จ่ายเป็นค่าใช้จ่ายนิติบุคคลได้เพราะเป็นรายจ่ายที่เกี่ยวข้องโดยตรงกับกิจการส่วนพนักงานเมื่อได้นะครับก็ถือเป็นเงินได้ถ้าเกิดว่าบริษัทจ่ายไป 5,000 แล้วเรียกเก็บ VAT จากพนักงานมา350ก็ถือเป็นเงินได้พนักงานเพียงแค่ 5,000 บาทแต่เช่นเดียวกันนะหลายบริษัทให้ไปแล้วเนี่ยก็ไม่ได้เรียกเก็บ VAT พนักงานเพราะให้ไปก็ต้องถือเป็นการขายต้องนำส่งภาษีขายเช่นกันในมุมนี้เนี่ยภาษีซื้อใช้ได้ภาษีขายต้องนำส่งทีนี้ถ้าเกิดว่าบริษัทนำส่งเองไม่ได้เรียกเก็บพนักงานแสดงว่าพนักงานคนนี้จะมีเงินได้ที่ 5,350 นะครับแล้วถ้าพนักงานคนนั้นเนี่ย นะครับมีฐานเงินเดือนที่สูงแล้วมาได้ของรางวัลอีกพอมีเงินได้เข้าไปกระทบก็แสดงว่าจะต้องมีการหักหน้าที่จ่ายด้วยเวลาที่แจกรางวัลให้กับพนักงานฝ่ายบุคคลก็ต้องมีการหักหน้าที่จ่ายก็ต้องคำนวณตามอัตราก้าวหน้าแต่บางคนบอกเงินเดือนต่ำๆก็ไม่ต้องหักเพราะไม่ถึงเกณฑ์นี่ก็คือเรื่องของการจัดกิจกรรมปีใหม่นี่หลายคนบอกว่าอาจารย์บริษัทหนูเนี่ยเป็นบริษัทใหญ่ฝ่ายบุคคลนั่นแหละส่งจดหมายไปบอกว่าอยากจะให้ท่านมีส่วนร่วมกับกิจกรรมปีใหม่ของพนักงานให้ท่านส่งของเข้ามาเพื่อร่วมกิจกรรมดังกล่าวนะครับบางบริษัทซัพพลายเออร์ก็ส่งทีวีส่งตู้เย็นฉะนั้นในมุมนี้เนี่ยเมื่อบริษัทได้ไอ้ของรางวัลมาจากซัพพลายเออร์เนี่ยบริษัทต้องรับรู้รายได้ด้วยถือเป็นรายได้อื่นเช่นทีวี 10,000 บาทบริษัทก็ต้องรับรู้เป็นรายได้ 10,000 บาทเวลาเอาทีวีแจกให้พนักงานก็ถือเป็นเงินได้พนักงานแล้วก็ต้องนำส่งภาษีขายได้ด้วยสุดท้ายแล้วเนี่ยจัดกิจกรรมปีใหม่เนี่ยก็มีการทำบุญปีใหม่บางทีก็หลายบริษัทก็มีการทำบุญปีใหม่ก็จะมีการทำบุญมีการนิมนต์พระมารายจ่ายเหล่านี้ต้องทำเอกสารเตรียมไว้ก็สามารถถือเป็นรายจ่ายของบริษัทได้ไม่ว่าจะเป็นซื้ออาหารมาถวายพระกิจกรรมต่างๆสามารถถือเป็นรายจ่ายได้หมดเลยจัดปีใหม่ทั้งทีก็ให้มันมีความสุขจัดแล้วก็ไม่มีปัญหาภาษีตามหลังมา